เรื่องดีๆมีไว้แบ่งปัน เรื่องที่สาม บทเพลงแห่งหัวใจ นานมาแล้ว ชายผู้ยิ่งใหญ่คนหนึ่งแต่งงานกับผู้หญิงในฝันของเขา ความรักของคนทั้งสองได้ให้กำเนิดเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆ เธอเป็นเด็กหญิงเล็กๆที่ร่าเริงสดใส และชายผู้ยิ่งใหญ่ก็รักเธอมาก ตอนที่เธอยังเล็กมาก เขามักจะอุ้มเธอพลางฮัมเพลง เต้นรำไปรอบๆห้อง และบอกเธอว่า พ่อรักลูกนะ เด็กน้อย เมื่อเด็กน้อยเติบโตขึ้น ชายผู้ยิ่งใหญ่กอดเธอและบอกเธอว่า พ่อรักลูกนะ เด็กน้อย แต่เด็กน้อยกลับทำหน้างอและพูดว่า หนูไม่ใช่เด็กแล้วนะ ชายคนนั้นหัวเราะและพูดว่า สำหรับพ่อแล้วลูกยังเป็นเด็กน้อยๆของพ่อเสมอ ต่อมาเด็กน้อยซึ่งไม่ได้เป็นเด็กน้อยอีกต่อไปแล้ว ได้จากบ้านไปสู่โลกกว้าง ขณะที่เธอได้รู้จักตัวเองมากขึ้น เธอก็รู้จักผู้ชายคนนี้มากขึ้นด้วย เธอรู้ว่าเขาเป็นผู้ชายที่ยิ่งใหญ่และเข้มแข็งอย่างแท้จริง วันนี้เธอยอมรับในพลังของเขา พลังอย่างหนึ่งของเขาคือการแสดงออก ซึ่งความรักที่เขามีให้ครอบครัว ไม่ว่าเธอจะอยู่ที่ไหนในโลก ผู้ชายคนนี้จะโทรศัพท์ไปหาเธอและบอกว่า พ่อรักลูกนะ เด็กน้อย วันหนึ่งเด็กน้อยซึ่งไม่ใช่เด็กน้อยอีกต่อไปแล้วได้รับโทรศัพท์ ชายผู้ยิ่งใหญ่ได้รับบาดเจ็บ เขาหกล้ม พวกเขาบอกเธอว่าเขาเป็นโรคสมองพิการ เขาพูดไม่ได้อีกต่อไปแล้ว พวกเขาไม่แน่ใจด้วยว่าเขาจะเข้าใจสิ่งที่คนอื่นพูดกับเขาหรือเปล่า เขาไม่สามารถยิ้ม หัวเราะ เดิน กอด เต้นรำ หรือบอกเด็กน้อยที่ไม่ใช่เด็กน้อยอีกต่อไปแล้วได้ว่าเขารักเธอ เด็กน้อยไปยืนข้างๆชายผู้ยิ่งใหญ่ ตอนที่เธอเดินเข้าไปในห้องและได้เห็นเขา เขาตัวเล็กมากและไม่แข็งแรงอีกต่อไปแล้ว เขามองดูเธอและพยายามจะพูด แต่เขาพูดไม่ได้ สิ่งเดียวที่เด็กน้อยทำได้ก็คือ ปีนขึ้นเตียงและซุกตัวลงนอนข้างชายผู้ยิ่งใหญ่ ทั้งคู่น้ำตาไหลพราก เธอเอื้อมมือไปโอบกอดบ่าที่ใช้การไม่ได้ของพ่อ เธอเอาหัวหนุนอกพ่อ คิดถึงเรื่องราวต่างๆ เธอจำได้ถึงช่วงเวลาอัศจรรย์ยามได้อยู่ด้วยกัน เธอจำได้ถึงความรู้สึกทนุถนอมและปกป้องที่ได้รับจากชายผู้ยิ่งใหญ่ เธอรู้สึกเสียใจกับการสูญเสียที่เธอต้องทนรับไว้ คำว่ารักที่เคยทำให้เธออบอุ่น และแล้วเธอก็ได้ยินเสียงที่ดังมาจากข้างในของผู้ชายคนนี้ เสียงเต้นของหัวใจของเขา หัวใจซึ่งดนตรีและถ้อยคำยังคงมีชีวิตอยู่เสมอ หัวใจเต้นเป็นจังหวะสม่ำเสมอ โดยไม่กังวลต่อความง่อยเปลี้ยของส่วนต่างๆของร่างกาย และขณะที่เธอนอนซบอยู่ที่นั่น ปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้น เธอได้ยินสิ่งที่เธออยากจะฟัง หัวใจของพ่อเปล่งคำพูดที่ปากไม่อาจจะพูดออกมาได้ พ่อรักลูก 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 เด็กน้อย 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 และเธอรู้สึกอบอุ่นอีกครั้ง แพตตี้แฮนเซน